สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้มีที่ดินเปล่าแปลงย่อมๆนำเสนอหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้สวยมากๆนะครับอยู่ในซอยไอยรา สิบสาม นะครับตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนี่ถนนหน้าแปลง คอนกรีตสาธารณะนะครับหกเมตรนะครับหกเมตรก็เข้าออกได้สองทางเข้าทางคลองสองก็ได้เข้าทางคลองแอนก็ได้นะครับแปลงนี้อยู่หลังพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติเลยนะครับนี่แปลงนี้ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่คือถนนซอยไอยรา สิบสาม นะครับคอนกรีตสาธารณะกว้าง หก เมตรนะครับฝั่งด้านเนี้ยมุ่งหน้าเชื่อมกับถนนพหลโยธินนะครับข้ามฝั่งพหลโยธินไปก็เป็นนิคมนวนครนั่นเองนะครับก็ออกไปก็จะไปเชื่อมกับถนนเลียบคลองแอนก่อนนะครับเส้นข้างหลังพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับประมาณสักแปดร้อยเมตรพิพิธภัณฑ์ก็ พิพิธภัณฑ์เกษตร เฉลิมพระเกียรติก็ประมาณสักแปดร้อยเมตรนะนั่นยังเห็นโดม ยอดแหลมๆนู่นนะครับเลยไปก็เชื่อมกับถนนพหลโยธินประมาณสองกิโลนิคมนวนครประมาณสี่กิโลนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นี่เลยใกล้อะไรอีกตลาดไทยตลาดไอยราประมาณห้ากิโลนะครับวัดธรรมกายประมาณสี่กิโล คร่าวๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่เลยก็สวยๆเลยนะครับติดถนนด้านหน้าติดถนนประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับนี่แปลงนี้แปลงนี้จุดเริ่มต้นแนวเขต นี่ประมาณฝาท่อระบายน้ำฝานี้นะแล้วก็ยาวไปเลยนะครับประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับสุดชนรั้ว ของแปลงนู้นเลยนะครับประมาณสามสิบห้าเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปท้ายแปลงนะครับประมาณสามสิบสองเมตรนะครับตรงนี้เขาจะแบ่งครึ่งกันนะครับระหว่างซอยสิบสามกับซอย สิบสองนะครับก็หันหลังชนกันอ่าลึก ฝั่งละประมาณสามสิบสองเมตรนะครับคร่าวๆประมาณนี้สวยมากๆนะครับหน้าแปลงหันทิศเหนือนะครับหน้าแปลงหันทิศเหนือ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินทำ บ้านพักอาศัยหรือจะทำโกดังทำออฟฟิศนะครับแถวตลาดไอยราตลาดไทยแถวพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับสวยมากๆฝั่งด้านนี้ก็จะมุ่งหน้าเชื่อมกับถนนเลียบคลองสองนะครับถ้าเข้าทางฝั่งนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรครับเข้าทางฝั่งนี้จะใกล้กว่าเลี้ยวขวาออกไปก็จะไปเชื่อมกับถนนคลองหลวงนะครับไปวัดธรรมกายประมาณประมาณห้ากิโลนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่ สวยมากสวยมาก สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับจะปลูกบ้านพักอาศัยหรือจะทำโกดังทำออฟฟิศนะครับแถวไอยราแถวตลาดไอยราแถวตลาดไทยแถวนิคมนวนครแถวพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบหกตารางวาอยู่ในซอยไอยรา สิบสามนะครับสวยมากๆแปลงนี้ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ที่ดินสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย